ในบริเวณใกล้เคียงเดินไปตรงไหนก็ลองดูเจ้าหน้าที่ว่าอนุญาตตรงไหนได้ตรงไหนไม่ได้ ลองไต่ถามลองถามไถ่
เดี๋ยวเขาจะจัดคนเข้าศาลานะครับอาจารย์เพื่อเฟื้อ แก่ผู้ที่ที่สูงอายุนะครับอาจารย์
เออแล้วก็ศาลาการศาลาด้านในเนี่ยที่เป็นศาลาหลักเนี่ย อ่ามันจะจุคนได้ประมาณห้าร้อยคน ดังนั้นอาจารย์อยากให้เอื้อเฟื้อต่อคนที่สูงอายุก่อน เอื้อเฟื้อต่อผู้สูงอายุ อ่าคนที่ลำบากลำบากเนี่ยอยากจะให้เอื้อเฟื้อกับกลุ่มคนเหล่านี้ก่อนให้ได้เข้าไปนั่งด้านใน ใครสามารถสละตัวเองออกมานั่งด้านนอกได้ก็ให้ออกมาสละด้านนอกบริเวณรอบนอกศาลา มันมันกว้างขวางอยู่ ใครนั่งด้านนอกได้ก็นั่งด้านนอกด้านในก็เอื้อเฟื้อให้กับผู้ที่เขาสูงอายุได้ได้ได้เข้าไปนั่งก่อน อย่างเงี้ยนะสิ่งสำคัญมากก็คือเอื้อเฟื้อกันใครที่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังเป็นปกติดีอยู่เนี่ย ตัวเองก็ออกมานั่งข้างนอก นะข้างในก็ให้พวกผู้ใหญ่เขานั่งแต่เห็นกันหมดแหละมันเห็นกันทุกจุดแหละให้เราได้ยินเสียงได้ฟังเสียงเจริญกุศลไป เออ
แต่เดี๋ยวเขาก็เขาเขาก็จะเป็นคนคัดเองครับ
เออแต่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะจัดแจงจัดการให้เองแหละเราก็หน้าที่คือเราทำตามอย่าไปดันทุลังว่าไม่ได้ฉันต้องนั่งข้างในไม่เอา อย่ามาถือวิสาสะแบบนั้นอย่ามาเห็นแก่ตัว เรามาปฏิบัติธรรมเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ต้องเห็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเห็นทั้งหมดก็ได้ เราสละตัวเองตัดตัวเองจาคะตัวเองในการออกไปนั่งด้านนอกก็ได้แต่ถ้ามันเหลือที่ก็ค่อยเข้าไป อย่างเงี้ยอย่าดื้อดึงอย่าดันทุลังอย่าจะต้องแบบ พิเศษวิเศษวิโสกับคนอื่นเขาไม่เอาสละตัวเองซะตัดตัวเองซะ มันจะได้ง่าย คนมันมากทำอะไรก็ต้องเอื้อเฟื้อต่อกันมากๆแล้วก็ในเขตวัดขอความกรุณาอย่างยิ่ง งดดูดบุหรี่ ที่วัดเขามีจุดดูดบุหรี่ป่ะ
น่าจะไม่มี
ไม่น่ามีนะ
ครับไม่น่า
ขอความกรุณางดดูดบุหรี่ทุกกรณี ถ้าจะดูดเดินออกนอกวัดเลย ขวนขวายตัวเองหน่อย อย่างนี้นะ สำคัญมาก เพราะนั้นพยายามงดหลีกเลี่ยงในการดูดบุหรี่สำคัญน่าจะดูดคือเดินออกนอกวัดไปเลย เรารู้อยู่แล้วทางเข้าอยู่ตรงไหน พยายามอดทนอดกลั้นหน่อยฝืนทนอดทนอดกลั้นให้มากที่สุดเนาะ มันเป็นเขตวัดป่านะเขาจะไม่ค่อยเอาอะไรเรื่องพวกนี้ไปและอีกอย่างหนึ่งการดูดบุหรี่มันรบกวนคนอื่นเขา คนเป็นพันคนอย่างเงี้ย
อาจารย์ครับมีอีกเรื่องหนึ่ง รถที่เข้านะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเป็นจุดตั้งแต่เข้าไปเลยครับว่ารถคันที่หนึ่งคันที่สองไปจอดตรงไหนคันที่สามคันที่สี่ไปจอดตรงไหนเจ้าหน้าที่เขาจะบอกเป็นจุดๆเลยครับ มีตำรวจอยู่ข้างในเป็นคนบอกเลยครับอาจารย์ มีทั้งตำรวจส่วนมากจะเป็นตำรวจซะเยอะครับข้างในนะครับเขาจะเป็นคนบอกครับ
ข้างในตำรวจจะเยอะนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวรถจุดจอดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวรถบัสเนี่ย จะมีคนนำรถจะแจ้งรถบัสเนี่ยให้ไปจอดตามจุดไม่เกี่ยวกับเรา อันนั้นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ เป็นเรื่องของคนขับรถ อืม ให้แจ้งคนขับรถไว้ว่าเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยให้ไปจอดตามจุดต่างๆว่ารถคันที่เท่าไหร่ถึงคันที่เท่าไหร่ไปจอดตรงไหน แล้วเขาจะพาไปจอดในจุดประจำนั้น แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ที่ขับรถนะ รถใครโทรเหรอ
น่าจะใช่
มีอะไรอีกไหมน้อง โทรเขาหลบให้เราอ่ะ
มันแสงไม่ได้แล้วมันโค้ง
เออแสงไม่ได้มันโค้งครับอาจารย์
มันมองไม่เห็น
อ๋อ ไปเลย
หน่อยครับอีกหน่อยอีกหน่อยได้แล้ว
ใครยังไม่ได้ทานข้าวรีบทานข้าวสนะบนรถบัสทานซะเลย จะได้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีมันก็น่าจะถึงแล้วอาจารย์จะถึงวัดอีกสิบสามนาที พวกรถบัสก็น่าจะอีกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็น่าจะถึงกันแล้วล่ะ โดยประมาณ เราก็จะถึงกันเร็วถ้าเร็วก็จะมีเวลาในการเดินชมวัดเดินเที่ยววัดด้วยความสงบงบเงียบได้ แล้วก็ อาจารย์ขอ เอ่อขอโทษ กับทุกคนด้วย ที่อาหารเช้าเนี่ยมันน้อย อาจารย์เพิ่งเห็น ไม่คิดว่าเขาจะตักมาน้อยขนาดนี้ ต้องขอโทษทุกคนด้วยก็ พยายาม มีเท่าที่กินเท่าที่มี นะถือซะว่าวันนี้เราเป็นผู้มี ปกติของการกินอาหารน้อยเป็นผู้มีอาหารน้อย จะได้ มีสติสัมปชัญญะมากขึ้น พิจารณาไปตามตามเหตุตามปัจจัยว่าเรากินน้อยในวันนี้เพื่อที่ เวลาเราฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้ไม่มีความง่วงเหงาหาวนอน ก็ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆอาจารย์เพิ่งเห็นข้าวเมื่อเช้า มาเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมข้าวมันน้อยอยู่นิดเดียวทำให้คนกินไม่พอมาได้ยินอีกฟังว่าคนขอเบิ้ลข้าว แล้วอาจารย์ก็มาดูปรากฏว่า อาจารย์มาเห็นข้าวแล้วมันน้อยเกินบางคนอาจจะกินไม่อิ่มก็เดี๋ยวเอาไปกินตอนเที่ยงเพิ่มเติม เนาะก็ให้กินน้อยอย่างน้อยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นได้มากขึ้นกว่าปกติ ในวันนี้อย่างน้อยก็ตัดตัวเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ลองตัดตัวเองดูสักมื้อหนึ่ง กินน้อยหรือสักวันหนึ่งเรายังกินอยู่ไม่ใช่ว่ากินแค่มื้อเดียวแต่กินให้น้อยลง เพื่อมีปกติของการรักษาไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะ ในปัจจุบันขณะ นะแล้วก็ ไม่เป็นผู้มีความอิ่มจนอึดอัด จะได้ขวนขวายในการปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ ขอโทษด้วยขาดตกบกพร่องอะไรอาจารย์ก็ขอโทษขออภัยกับทุกคนด้วย ที่อาจปาอาจจะ ดูแลบางอย่างขาดตกบกพร่องไป ก็เดี๋ยวจะมีอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็นอาหารเที่ยงที่วัดเขาเตรียมตัวไว้ให้ เราก็พยายามเป็นผู้ว่าง่ายเป็นผู้สอนง่ายเป็นผู้กินง่าย ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองผู้อื่น มีอะไรกินแค่ไหนก็คือแค่นั้น กินแต่พอดีเอาแต่พอประมาณ ไม่ต้องเบียดเบียนเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจกับอาหารการกินที่น้อยเกินไปมากเกินไป รสชาติดีรสชาติไม่ดี ก็พยายามวางใจเป็นกลางไว้จะได้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะ ขณะนี้ก็ ขอโทษด้วยที่อาหารมันน้อย บางกล่องก็อาจจะดูเยอะบางกล่องก็ดูน้อยเลยอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วย แต่ก็น่าจะได้ทุกคนแหละน่าจะได้ทุกคนอาหารครบทุกคนไม่ใช่น่าจะนะมันต้องได้ครบทุกคนเพราะว่าแต่ละคันอาจารย์ก็มีเผื่อไว้ให้ มีเผื่อไว้ให้แล้ว ใครจะร่วมบุญยังร่วมบุญได้อยู่นะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู อาจารย์จะปิดยอดบริจาคพระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าสัทวีธรรมารามในวันนี้เนี่ย ประมาณเวลาบ่ายโมงตรง โดยประมาณนะบ่ายโมงตรงหรือบ่ายโมงครึ่งประมาณเนี้ย เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องเตรียมตัวรอรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกันเดี๋ยวจะไม่มีเวลาในการสรุปยอดตัดยอดดังนั้นเมื่ออาจารย์โอนเงินเข้าวัดเป็นศูนย์บาทเมื่อไหร่ปุ๊บ ยอดต่อไปจะเป็นของวัดป่านาคำน้อยอุดรธานีหลวงพ่ออินถวายทันที โดยอัตโนมัติที่บัญชีเดิม ดังนั้นตอนนี้ใครจะร่วมบุญวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามหลวงพ่อกันหาสุขากาโม ก็สามารถร่วมบุญได้พระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ยังร่วมบุญได้อยู่จนถึงช่วงประมาณบ่ายโมงตรง ยังร่วมบุญได้อยากร่วมบุญไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ S I สาธุ A วงกลม S A T U เสร็จแล้วก็กดเข้าไปจะมีเมนูให้กดเลือกเลขที่บัญชีจะเด้งขึ้นมาเป็นชื่ออาจารย์เองณัฐพลบุญสาเป็นชื่ออาจารย์เองณัฐพลบุญสา อืม
วันนี้มันเป็นวันพระด้วยครับใช่ป่ะวันพระต้อง
ใช่ครับ
เพราะว่ามีแขก มีคนประมาณพันคนที่วัด
ฮะ
เพราะว่ามีคนประมาณพันคนวันนี้ที่วัดที่ปกติอยู่แล้วครับเขามาใส่บาตรใส่อะไรตอนเช้ามาเพราะน่าจะเป็นวันพระ
อื ม
ถึงบอกครับ แต่เขาก็เคลียร์คนหมดใช่ไหมวันพระป่ะ
อ่าใช่ วันวันที่ยี่สิบ วันพระ
โอ้วันพระด้วย
วันนี้เป็นวันพระพอดีนะ ถึงแล้วจ้าคนเยอะมากนะ มันมีทั้งคนของเราด้วยมีคนของวัดด้วยไงเพราะวัดเนี่ยวันอาทิตย์ก็จะคนเยอะอยู่แล้ว แล้วก็มันมีคนของเราเข้าไปเติมอีกมันก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกทีเนี้ย ไม่น่ามีอะไรละก็เดี๋ยวเจอกันที่วัดเนาะเพราะว่าอีก ห้านาทีอาจารย์ถึงแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะได้ลงเตรียมตัว ให้คนดูบรรยากาศไลฟ์สด ก็จะนั่งจะให้เขายืนไลฟ์อาจารย์ก็จะยืนรับอยู่หน้าวัดนั่นแหละ ไม่เข้าก็จะยืนรออยู่ตรงแดดจนจนรถที่กำลังเข้าจนกว่ารถจะมาครบทุกคันจนคันสุดท้าย ก็จะยืนอยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นอาจารย์ถึงจะเดินเข้าไปในศาลาวัดถึงจะขับรถเข้าไปในศาลาวัด ใครเข้าถึงแล้วก็จัดระเบียบจัดแจงจัดการอย่างที่บอกนะ ถ้าอาจารย์เดินเข้าไปทุกคนต้องให้ความร่วมมืออย่ามาเดินขออาจารย์ถ่ายรูปนะ ไม่เอานะ ให้ถ่ายให้เป็นระเบียบไม่บอกว่าฉวยโอกาสตอนนี้คนกำลังน้อยขออาจารย์แอบขอขออาจารย์มาถ่ายรูปกับหนูหน่อยคืออาจารย์กำลังเดินไปทำธุระต่อต้องมาแวะถ่ายรูปกับเราอย่างเงี้ย มันมันไม่มีเวลามันไม่ใช่เรื่องเพราะนั้นขอให้ทุกคนรักษากับกิริยาการของตัวเองด้วยอย่ามาขออาจารย์ถ่ายรูประหว่างทางเพราะนั้นตอนที่อาจารย์เปิดโอกาสให้ถ่ายรูปก็ให้ไปต่อคิวถ่ายรูปตรงนั้น แล้วอาจารย์ปิดก็คือปิดระหว่างนั้นก็อย่ามาขอถ่ายรูปอีกอย่างเงี้ยมันจะได้สะดวก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นพันคนอาจารย์คนเดียวอาจารย์จะเหนื่อยหนักที่สุดเลย เพราะนั้นอยากให้เห็นแก่อาจารย์บ้างเพราะว่าอาจารย์จะต้องมีช่วงเวลาในการดูคนมีช่วงเวลาในการคุยกับหลวงพ่อมีช่วงเวลาในการเตรียมงานกับเจ้าหน้าที่ในวัด มีช่วงเวลาในการที่จะจัดแจงจัดการอะไรหลายๆอย่างเพราะนั้นก็ฝากตัวนี้ให้พวกเราพยายาม ดูตรงนี้ให้อาจารย์ด้วยเพราะเวลามาถึงปุ๊บเนี่ยเวลาอาจารย์จะปฏิเสธอาจารย์ก็ไม่อยากจะปฏิเสธต่อหน้าอย่างเงี้ยไม่อยากจะไล่ออกไปไม่อยากจะแบบเออเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ถ่ายทุกคนเพราะว่าเข้าใจว่าแต่ละคนก็อยากถ่ายแต่ขอให้ไปถ่าย ในเวลาขอให้ไปถ่ายรูปในเวลาที่ จัดไว้ให้ถ่ายเหมาะที่สุด เออเหมาะที่สุดแล้วขอฝากเรื่องนี้ด้วย เนาะมันเป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นเนี่ยงานมันจะเดินยาก
จะไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมครับ
มีสติสัมปชัญญะ
อาจารย์จะไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมครับ
เข้าห้องน้ำในวัดเหรอ
ครับแล้วก็ออกมา
ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปฉี่ก่อน เดี๋ยวฉี่เสร็จแล้วอาจารย์ถึงจะออกมา เอารถดักรอพวกเรา มาทีละคันเราต้องตักดักตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย
จริงๆก็ต้องดักตั้งแต่มันจะมีซุ้มทางเข้านะครับอาจารย์ เนี่ยจริงๆแต่ตรงนี้ก็เลยก็ได้
ตอนนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงวัดใช่
แต่ตรงนี้มันจะไกลอยู่ตั้งกิโลกว่าครับอาจารย์ มันจะมีซุ้มทางเข้าเหมือนกับวัดนู้นเลยครับ ที่เขาใส่บาตรกันนะครับ
เออจุดตรงนั้นได้
ที่เราตอนเราเดินมาแล้วมันมีโต๊ะสแตนเลสตั้งอยู่
อืม ที่นั่งเหลือเยอะอยู่นะ คนมาไม่มาเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อคืนนี้เคลียร์เต็มหมดแล้วนะมาเมื่อเช้านี้มีคนยกเลิกอีก ไม่มาโทรไปก็ไม่รับสายอีกเป็นร้อยคนอ่ะ
เช้าเหลือเมื่อคืนเนี่ยเหลือห้าเคลียร์เคลียร์โทรเคลียร์จนเหลือเหลือสามคนใช่ครับอาจารย์
เหลือสามคน ใช่เมื่อคืนเนี่ยเคลียร์จนเต็มหมดแล้วเหลือที่นั่งว่างแค่สามที่อาจารย์ว่าเอออีกสามที่ช่างมันเถอะไม่ต้องไปหาแล้ว ปรากฏเช้ามาไม่มาอีกเป็นร้อยคน นี่มันสันดานแท้ๆย้ำในกลุ่มไม่รู้จะย้ำยังไง ย้ำแล้วย้ำอีก
เอาวิวไหนน้องช่วยดู
กูไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกูรู้สึกเสียประโยชน์กูเสียเงินไปฟรีๆมึงรู้ไหมรถบัสคันละกี่บาท
เนี่ยเนี่ย
รถบัสคันละกี่บาทนะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถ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  บัส
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถบัส รถบัสคันละกี่บาทนะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถ รถบัส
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 หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถบัส รถบัสคันละกี่บาทนะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถบัส
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถบัส รถบัสคันละกี่บาทนะ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
รถ รถบัส
หนึ่งหมื่นห้าพัน